¡Hostia! ¿Qué quiero? ¿Qué quiero?
นี่นะฮะ ตกแล้ว
Pero esto no es normal, ¿eh? ¿Pero qué coño?
ทัน นะครับ
¿Qué carajo pasa aquí?
แต่มีคน
¡Me cago en diola!
คนที่ถ่ายไว้หรือ เปล่า
¿Qué carajo está pasando aquí? ¡Hostia! ¡Cago en la hostia!
แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์มานะครับเดี๋ยวไปดูต้นคลิปกันอีกทีนะฮะ อ่า นี่มันอยู่ในสถานการณ์ของการไล่ล่านะครับ นะฮะตอนต้นคลิปจะเห็นเลยก็มีเจ็ตนะครับสองลำกำลังไล่ล่าบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับที่ขับเลยไปแล้วนะฮะมาอีกฝั่งหนึ่งอ้าวนี่เหมือน UFO นะครับ ลงไปในน้ำแบบทันทีเลยนะฮะแบบโอ้โหใช้การซ่อนตัวได้อย่าง เทคโนโลยีของโลกเนี่ย ไม่สามารถจับได้เลยนะครับเนี่ยฮะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหแตกตื่นกันใหญ่เลยนะครับ เฮลิคอปเตอร์มาก็ไม่สามารถทำอะไรได้นี่คือเหตุการณ์ในประเทศสเปนครับเขาถ่ายภาพเอาไว้นะครับ อ่าต่อคลิปต่อมา อันนี้จะไปที่阿拉สก้ากันบ้าง阿拉สก้าอย่างที่เรารู้กันก็คือมีการยิงนะครับ วัตถุประหลาดตกเนี่ยฮะภาพถ่ายหน้ากล้องเขาไปเจอครับเนี่ย เจอว่าวัตถุเนี่ยคือ ทางการสหรัฐไม่ได้เปิดเผยนะว่ามันคืออะไรแต่เนี่ย คนที่อยู่ใน阿拉สก้าเขาไปถ่ายได้เพราะว่าเนี่ยยานที่ถูกยิงเนี่ยตกคืออันนี้เองนะครับ อ่านะฮะ เรียกว่า เป็ดเป็นความลับไม่ได้แล้วนะเพราะว่าประชาชนเนี่ยที่อยู่แถวนั้นเขาเอาถ่ายภาพแล้วมาแชร์นะนี่คือที่อ้างว่าเกิดขึ้นใน阿拉สก้าต่อมาครับ อ่ะคลิปต่อมาอันนี้พาไปที่กรุงเคียฟนะครับในยูเครนระหว่างที่ยูเครนกับรัสเซียกำลังรบกันอยู่นะครับเกิดเหตุการณ์ประหลาดครับเป็นลูกไฟนะครับตกลงมาจากท้องฟ้าครับ อ่าอันนี้ฮะ ตอนกลางคืนครับ เนี่ยฮะ อยู่ดีก็มีดวงไฟลงมาจากท้องฟ้าซึ่งตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่สามารถฟันธงได้มันมาจากอะไรไม่ใช่อาวุธด้วยนะเพราะมันลงมาปุ๊บแล้วก็หายไปเลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปกลับไปดูที่ ข้อความที่เขาแชร์กันนะฮะ อ่า นะครับ อันนี้ครับหลังจากมี อ่าเมื่อกี้เนี่ยที่มีดวงไฟลงมาในเคียฟเนี่ยก็ไปเจอภาพนี้ครับเป็นรถบรรทุกที่กำลังขน เอ่อเหมือนยานบินที่คล้ายๆกับ UFO ที่เรารู้จักนะเป็นจานแล้วก็มีวงกลมอยู่นะ เนี่ยคนที่โพสต์ได้เขาถามเลยด้วยเมตความเมตตาของพระเจ้าใครก็ได้ช่วยบอกฉันหน่อยเนี่ยมันเกิดอะไรที่เคียฟนะฮะเมื่อกี้มีแต่แสงไฟลงมาซึ่งไม่รู้มันคืออะไรแล้วอยู่ดีๆมีคนเหมือนเก็บซาก UFO ไปได้นะครับสุดท้ายแล้วสองเหตุการณ์นี้รวมเป็นข่าวเดียวนะครับอันนี้ครับมีคนแชร์เขาบอกเนี่ยตรงจริงๆแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่าไอ้ดวงไฟเนี่ยคืออะไรเนี่ยมันก็คือเนี่ยแหละหลักฐานนะครับไปเก็บซาก UFO ที่ลงมาได้นั่นเองนะครับอ่าคนก็แชร์กันเลยว่าเนี่ย มี UFO จอดที่ในยูเครนนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าสองภาพเนี่ยที่คนพยายามจะเชื่อมโยงว่าเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยเกิดขึ้นเหตุการณ์เนี่ยห่างกันสามอ่าประมาณห้าปีเลยครับดวงไฟเนี่ยเกิดขึ้นจริงเมื่อเดือนเมษายนครับเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเหมือนกันส่วนภาพทางขวาเนี่ยเกิดขึ้นในปีสองพันสิบแปดแล้ว นะเป็นเรียกว่าส่วนหนึ่งของการโฆษณานะครับของบริษัทที่ชื่อว่า Express T เป็นบริษัทขนส่งสินค้านะครับเนี่ยเขา อ่าไอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทว่าเออแม้แต่ UFO เขาก็สามารถขนส่งบริการได้นะอะไรเงี้ยช่วงปี สองพันสิบแปด เขาเอารถเหล่านี้ไปขับไปตามทั่วเมืองนะคนก็เห็นก็สนใจก็ถ่ายไว้นะแล้วแต่ว่าพอมีเหตุการณ์ไอ้ลูกไฟเนี่ย ประหลาดเนี่ยคนก็เลยเอาไปแชร์ว่าเนี่ยมันคือการมาเยือนของ UFO นั่นเองก็คือเคลียร์นะว่าตกลงรถบรรทุกที่เอา UFO ไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกดวงไฟเลยนะและ UFO เนี่ยเขาก็สร้างมาเพื่อการโปรโมทบริการขนส่งของเขานี่เองส่วนด้านซ้ายนี่สิ่งน่าสนใจก็คือตอนแรกครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่ฟันธงว่ามันคืออะไร แต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็ มีการยืนยันความเป็นไปได้ว่าไอ้ลูกไฟที่ลงมาเนี่ยน่าจะเป็นอุกกาบาตครับที่ตกลงสู่พื้นโลกนะส่วนแสงไฟที่เห็นก็คือเกิดจากการเผาไหม้ในการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของ โลกของเรานี่เองคือทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วอุกกาบาตเนี่ยตกลงโลกเกือบทุกวันนะแต่ขนาดจะเล็กมากเราจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะฮะแต่เนี่ยพอตอนกลางคืนถ้ามีลูกมันอาจจะใหญ่พอเนี่ยก็อาจจะเห็นสิ่งนี้ได้ครับก็คือไม่ใช่สิ่งที่แปลกประหลาดอะไรครับมันมาจากต่างดาวจริงแต่เป็นอุกกาบาตซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่จะ ตกลงมาสู่ ชั้นบรรยากาศโลกครับ ส่วนคลิปต่อมาที่บอกว่าเนี่ยฮะกล้องหน้ารถไปเจอนะครับ UFO ที่ถูกทางการสหรัฐยิงตกลงมาครับเนี่ยบอก UFO shoot down in Alaska นะครับ อ่ามีอะไรบ้าง hashtag UFO นะ UFO Twitter NORAD นี่คือหน่วยงานป้องกันความมั่นคงทางอากาศของสหรัฐครับ Alaska Pentagon แคนาดาเอเลี่ยนนี่มาหมดเลยนะแต่จริงๆแล้ว hashtag ที่หายไปนะควรจะเป็น Star Wars นะครับ แล้วก็ Sky Deutschland เพราะอะไรเพราะอันนี้นะครับเป็นหนึ่งในคลิปโฆษณาครับ นะเพื่อโปรโมทนะครับหนัง Star Wars นะครับในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะไม่ใช่阿拉สกาครับนี่เกิดขึ้นในเยอรมันนะฮะ เป็นบริษัท Deutsch Sky Deutschland ทำคลิปนี้ขึ้นมาจุดสังเกตคืออะไรนะครับอ่าพอขับไปใกล้ๆนะครับเห็นเนี่ยผู้ชายใส่ชุดสีขาวนะ ถ้าคนที่เป็นแฟนหนังไซไฟหรือ Star Wars เนี่ยดูรู้ทันทีนะครับนี่ไม่ใช่ชุดของนักบินอวกาศแต่อย่างใดครับคืออะไรครับคุณโยชุดนี้
ครับ เอ่อ ส Stormtrooper ครับ ชัดมากเลย
อ่าถูกต้องครับ <laughs> นี่ชัดเลยนะนี่คือ Stormtrooper นะครับกองทัพของ
อือ อืม
จักรวรรดิใน Star Wars นั่นเองนะครับถ้าคนเป็นแฟนหนังเนี่ยจะไม่ตกเป็นข่าวปลอมนี้แน่นอนนะครับคือเขาพยายามบอกเออยานนะฮะของอ่าใน Star Wars เนี่ย มาเยือนโลกแล้วนะเป็นส่วนหนึ่งของการมาถึงของอ่า Force Awakens นะครับภาค episode ที่เจ็ดของ Star Wars นั่นเองนี่คือเป็นโฆษณาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับส่วนตัวแรกที่เราดูไปแบบโหคนแตกตื่นเลยนะอันนี้ครับอ่า นี่เขาก็บอก incredible footage of UFO diving into sea อ่าเนี่ยฮะ แสดงเห็นเลยว่า UFO เวลาคนเขา พบว่าเจอหลักฐานว่า UFO เนี่ยทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดก็คือการบินของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนเครื่องบินนะครับคือจะสามารถซิกแซกไปในมุมที่มันผิดธรรมชาติอันนี้ก็เหมือนกันนะอย่างที่เราดูคลิปเมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวลงไปในน้ำแล้วมีน้ำพุ่งขึ้นมานะครับดูสมจริงมากเลยแต่ถึงจะสมจริงอย่างไร อันนี้ก็เป็นโฆษณาเหมือนกันนะครับเป็นโฆษณาของบริษัทอ่า อ่าอินเทอร์เน็ตนะของสเปนชื่อว่า Terra นะครับผลิตออกมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า อัปโหลดทาง YouTube เมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ ชื่อคลิปนี้ก็คือ Galician UFO นั่นเองนะครับ ซึ่งทางผู้กำกับเนี่ยที่ทำคลิปนี้ออกมาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือใช้ในการโฆษณาใช่ไหมอีกอันหนึ่งอ่ะเป็นการอุทิศนะครับให้กับรายการวิทยุอันลือลั่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะ ซึ่งรายการวิทยุอันนั้นน่ะดำเนินรายการโดย ออร์สันเวลนะคนนี้เป็นผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการภาพยนตร์โลกนะครับ คือในวงการภาพยนตร์เนี่ยเขาจะมีการจัดอันดับหนังที่ดีที่สุดในโลกนะครับทุกๆสิบปีครับ โดยปีที่ลงท้ายด้วยเลขสองโดยนิตยสาร Sight and Sound นะเขาจะให้ผู้กำกับแล้วก็นักวิจารณ์ทั่วโลกเนี่ย เลือกกันทุกสิบปีว่าปัจจุบันเรื่องไหนหนังเรื่องไหนเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งในช่วงห้าทศวรรษสุดท้ายของศตวรรษที่ยี่สิบ หนังเรื่อง Citizen Kane ของออร์สันเวลคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ ถูกรับเลือกเป็นหนังภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับอ่านี่คือผู้กำกับใหญ่นะซึ่งจริงๆแล้วเขาเนี่ยเติบโตมาจากวงการละครเวทีและหลังจากนั้นเขาก็มาโด่งดังกับวงการภาพยนตร์แต่ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยเขามาทำงานด้าน ละครวิทยุนะครับซึ่งเรื่องที่เขามาใช้ในการเผยแพร่ในวันนั้นนะครับก็คือเป็นนิยายไซไฟชื่อก้องนะครับก็คือ War of the World นั่นเองอ่ะถ้าพูดชื่อนี้หลายคนอาจจะนึกถึงหนังของทอมครูซนะครับ แต่เนี่ยเป็นนิยายที่เก่าแล้วนะคนที่แต่งก็คือ เอช จี Wells จำได้ไหมฮะเราคุยกันตอนครั้งที่แล้วนะครับเรื่องของการกำเนิดระเบิดนิวเคลียร์ เอช จี Wells เนี่ยเป็นคนที่ จินตนาการถึงการมีระเบิด ยูเรเนียมก็คือนิวเคลียร์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เขา ประพันธ์ขึ้นมาและโด่งดังมากก็คือ The War of the World ครับ
อืม ครับ
อันนี้ทางออร์สันเวลซึ่งชื่อเหมือนกันนะออร์สันเวลกับ เอช จี Wells แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับตัวอักษรเขียนไม่เหมือนกันนะซึ่งตอนที่เทศกาลฮอลโลวีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เนี่ย ออร์สันเวลเลือกเอาเรื่องนี้มาทำเป็นละครวิทยุ แต่ที่น่าสนใจคือการดำเนินเรื่องของเขาในช่วงแรกนะครับเขาไม่ได้ทำเป็นละครเขานำเสนอแบบเป็นข่าวนะฮะ ซึ่งคนที่ฟังในตอนนั้นเนี่ยเชื่อจริงๆครับว่ามีเอเลี่ยนมาบุกโลกจริงๆเกิดความโกลาหลอย่างมากเลยในตอนนั้นนะ อ่าก็ถือว่าคนที่ทำคลิปอันเนี้ยนะในสเปนเนี่ยก็เลยพยายามอุทิศเหมือนกันว่าเนี่ย ใช้สื่อบันเทิงนะครับ อ่าสร้าง ความเชื่อเกี่ยวกับเอเลี่ยนบุกโลกอันเนี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยละครวิทยุปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แล้วนะอันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าเรียกว่ามีการใช้สื่อเพื่อ สร้างข่าวปลอมเกี่ยวกับเอเลี่ยน UFO เนี่ยมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วแต่ต้องบอกว่าในคนยุคนั้นน่ะแค่ละครวิทยุก็เชื่อแล้วนะแต่ทุกวันนี้โอ้โหการสื่อสารเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมาก
อืม
เรียกว่าการจะ
มันมีภาพแบบสมจริงเลยอะ แบบ แบบที่เห็นอย่างงี้นะครับ
โอ้โห ใช่ฮะสมัยก่อนนี่แค่เล่าเนี่ยเป็นข่าวนี่ก็เชื่อแล้วแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหมันมาทุกรูปแบบทั้งคลิป
โอ้
ภาพ ซี จี ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยครับเราจะรอดพ้นจากสิ่งนี้ได้
คือ